สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky เนาะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาแต่งประโยคนะคะ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะคะจะต้องหรือว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมมาก่อนก็คือคำศัพท์นิดๆหน่อยๆนะคะ หรือว่าใครที่กำลังเรียนคำศัพท์อยู่ก็สามารถเก็บคำศัพท์ไปด้วยกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพามาแต่งประโยคง่ายๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ So เราจะมาดูประโยคแรกกันนะคะ ประโยคแรกของเราก็คือเดี๋ยวต้องดูประโยคแรกก่อนกระเป๋าอยู่ข้างๆตู้นะคะ กระเป๋าอยู่ข้างๆตู้ในภาษาเยอรมัน เขาพูดว่ายังไงหรือว่าเราจะแต่งประโยคยังไงเนาะ ประธานของเราในวันนี้คือกระเป๋านะคะ อยู่ แล้วก็ตู้เนี่ยเป็นตัวที่มันอยู่ข้างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับคำว่ากระเป๋าก่อนเนาะ กระเป๋าในภาษาเยอรมันเป็นเพศ die นะคะ นั่นก็คือ die นะคะ อะไรเอ่ย Tasche นั่นเองเนาะทำไมเป็น die ก็เพราะว่ามันลงท้ายด้วย a นะคะ อาจจะไม่100%แต่ว่ามันช่วยชีวิตเราได้เยอะเนาะ อยู่ในภาษาเยอรมันกระเป๋าแค่ใบเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ ist เสมอ จากนั้นค่ะ หรือนะคะมีอีกคำหนึ่งก็คือตั้งอยู่นะคะ ทุกคนจะใช้ ist หรือว่าตั้งอยู่ก็ได้ค่ะ steht อย่างแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ถ้ามันตั้งอยู่ข้างๆเนาะ แล้วก็ข้างๆในภาษาเยอรมันคือ neben นะคะ neben ตัวนี้ แปลว่าข้างๆนั่นเอง ข้างๆตัวนี้นะคะ หรือว่า neben เนี่ย เราต้องมารู้คำศัพท์อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่าตู้ค่ะ ตู้เนี่ยก็คือ der Schrank ถ้าเกิดมันมาอยู่หลัง neben มันจะกลายเป็น dem Schrank ทันที แปลว่าตู้นะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋านะคะ กระเป๋าตั้งอยู่หรือใช้คำว่า ist ก็ได้นะคะ ข้างๆ Schrank หรือว่าตู้นั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะ neben มันตั้งอยู่ก็คือมันเป็น dative นั่นเองเนาะ ถ้าใครเคยเรียน dative ถ้าใครไม่เคยเรียน dative ก็จำเลยค่ะ เพศ Schrank ตู้เป็นเพศ der นะคะ เพราะฉะนั้น der จะต้องเปลี่ยนเป็น dem นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะพูดได้เฉยๆ หรือว่าเอาไปพูดเลย เราก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะนะคะ ก็คือจำเลยนะคะ neben dem Schrank นั่นเอง So เราไปดูตัวต่อไปกันบ้างค่ะ ประโยคต่อไป คอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะ คอมพิวเตอร์เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์เป็นเพศ นึกตามนะคะ เพศ der นะคะ แล้วก็ Computer นะ จากนั้นค่ะ อยู่คือ คำว่า ist นั่นเอง อยู่คือ ist นะคะบนคือ บนในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย auf นะคะ แล้วก็ Tisch โต๊ะนะคะ โต๊ะเป็นเพศ der เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เคลื่อนที่เราจะต้องใช้กับ dative เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น Tisch แล้วก็ใส่จุดนะคะ แล้วก็เติมจุดนั่นเองเนาะอ่ะคอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะ โต๊ะเป็นเพศ der เลยกลายเป็น dem เนาะ ถ้าเราเรียนสูงๆขึ้นมาหน่อย สูงๆหมายถึงระดับที่ภาษาอยู่ A2 นะคะ เขาก็จะสอนเรื่องของ dative เนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป เสื้อไหมพรม เสื้อไหมพรมในภาษาเยอรมันคือ der der อะไรเอ่ย ใบ้ค่ะ Pull <laughs> sehr gut Pullover นั่นเองเนาะวางอยู่ก็ได้นะคะ เราจะใช้คำว่าวางอยู่บนโซฟา เพราะว่ามันอยู่บนโซฟา นั่นก็คือคำว่า liegt นั่นเอง liegt นะ โอเค ja genau จากนั้นค่ะ บน บนก็ใช้ตัวเดิมค่ะ นั่นก็คือ auf ถามตัวเองดูค่ะว่าโซฟาเป็นเพศไหนเอ่ย เป็นเพศภาษาสากลคือ das Sofa ถ้ามันเป็น das Sofa เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเปลี่ยนจาก das เป็น dem นั่นเอง ก็จะเป็น dem Sofa เสร็จแล้วค่ะนะคะ der กับ das เปลี่ยนเป็น dem เนาะ ถ้ามันไม่เคลื่อนที่แล้วมันวางอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันบ้างค่ะ ตัวต่อไปคือ หนังสืออยู่ อ่ะเดี๋ยวข้อ 3 ก่อน แปลก่อน Der Pullover เสื้อไหมพรม liegt วางอยู่บนโซฟา ja โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัว โอ้ Entschuldigung, Entschuldigung, Moment. So เรามาดูตัวที่ 4 กันบ้างนะคะ ข้อ 4 ก็คือหนังสืออยู่บนชั้นวางของเนาะ หนังสือคือ das Buch อยู่บนชั้นวางของวางอยู่นะคะ เราจะใช้คำว่า steht นะ แล้วก็ในชั้นวางของนะคะคือ in dem ชั้นคือ Regal นะคะ แล้วก็ใส่จุด หรือทุกคนสามารถย่อได้ เห็นไหมคะ ทุกคนสามารถย่อได้โดยการตัด DE ออกนะคะ แล้วก็ตัด N ออกด้วย แล้วก็เอา M ไปติดเลย อันนี้คือตัวย่อของมัน หรือทุกคนจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าส่วนมากแล้วเขาจะนิยมเขียน EM นั่นก็คือ im Regal นั่นเอง So เราไปดูตัวต่อไปค่ะ โทรศัพท์มือถืออยู่ในกระเป๋านะคะ โทรศัพท์มือถือในภาษาเยอรมันคือ das Handy นะ Das Handy อยู่คือ ist มันอยู่ข้างในนะคะ กระเป๋าในภาษาเยอรมันในคือ in กระเป๋าคือเพศ die อะไรที่อยู่มันไม่เคลื่อนที่คำกริยาตัวนี้คือไม่เคลื่อนที่อยู่กับที่เลยนะคะ เพราะว่ามันแปลว่าเป็นอยู่คือ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราจะต้องใช้ dative เท่านั้น กระเป๋าเป็นเพศ die die Tasche นะ เพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนจาก die เป็น der Tasche แล้วอาจจะมีหลายคนทำไมต้องเปลี่ยนด้วยมันมีการผันด้วยนะคะว่าคำกริยาตัวนี้เคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่นะคะ So ja genau เรามาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือสมุดอยู่บนโต๊ะนะคะ เราจะบอกว่าสมุดอยู่บนโต๊ะในภาษาเยอรมัน สมุดเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับสมุดก่อน หรือว่าถ้าทุกคนยังเดี๋ยวนะ เหมือนกับประมาณว่าถ้าทุกคนอยากจะบอกว่าสมุดเล่มนี้นะคะ ทุกคนจะต้องมี der die das อยู่ข้างหน้าเนาะ ถ้าพูดขึ้นลอยๆ ส่วนมากเราจะใช้ I แต่ตอนนี้เรายังเป็นพื้นฐานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันสมุดในภาษาเยอรมันคืออะไรคะ คือ das Heft นะคะ Heft นะ แล้วก็มันอยู่ที่ไหนเอ่ย มันอยู่บนโต๊ะทำงานทุกคนจะต้องนึกถึงคำว่าโต๊ะทำงานไว้ค่ะ โต๊ะเฉยๆนะคะ เราเรียกว่า Tisch เนาะ แต่ว่าถ้าโต๊ะทำงานล่ะ มันคืออะไรเอ่ย Schreibtisch นะคะ นั่นก็คือมันอยู่บนเราก็ต้องใส่บนในภาษาเยอรมันคืออะไรคะเนี่ยต้องถามก่อนจำได้หรือยังบน auf นะคะ อยู่บนนะคะ แล้วก็โต๊ะเขียน โต๊ะเขียนมันเป็นเพศอะไรคะ มันก็ต้องเป็นเพศ มันลงท้ายด้วย Tisch มันก็ต้องเป็นเพศ der ใช่ไหมคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น dem นะคะ Schreibtisch เห็นไหมคะ เราจะนับตัวข้างหลังนะคะ Tisch ตัวนี้แปลว่าโต๊ะเนาะ So จากนั้นเรามาดูข้อ 7 กันบ้างค่ะ ข้อ 7 เบียร์อยู่ในตู้เย็น เบียร์ เบียร์ในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย ก็คือ das Bier อยู่ในตู้เย็น อยู่ในก็คืออยู่ มันอยู่ในนั้นนะคะ เราจะใช้คำว่า ist นะคะ แล้วก็ตู้เย็นคือ ในคือ in dem ใช่ไหมคะ เราย่อได้นะคะ นั่นก็คือเป็น im นั่นเองเนาะ แล้วทีเนี้ยตู้เย็นล่ะ คือตัวนี้นะคะ แปลว่า คือค่ะ คือตัวนี้แปลว่าเย็นนะคะ แล้วก็ตู้ล่ะคะทีเนี้ยตู้ก็คือ Schrank นั่นเอง ทุกคนก็จะได้คำว่าตู้เย็นออกมานะคะ So ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป น้ำอยู่ในขวด น้ำคือ das Wasser นะคะ อยู่ในขวด มันก็ต้องเป็น ist เพราะว่ามันอยู่ในนั้นนะคะ ist ทีเนี้ยขวดในภาษาเยอรมันคือเป็นเพศ die ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น die จะต้องเปลี่ยนเป็น der ในคือ in die ต้องเปลี่ยนเป็น der เนาะ Flasche นั่นเองอยู่ในขวดนะคะ So ตัวต่อไปจักรยานอยู่ที่จอดรถเลย จอดรถก็คือ Parkplatz นั่นเองเนาะ จักรยานค่ะ เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับจักรยานคำศัพท์เนาะ Fahrrad นะคะ มันไม่ได้อยู่ข้างใน มันยืนอยู่ตั้งอยู่นะคะ นั่นก็คือใช้คำว่า steht นะ แล้วก็อยู่บนที่จอดรถนั่นเอง ถ้าแปลเป็นภาษาเยอรมันแล้วนะคะ Parkplatz ja genau โอเคนะ จักรยานตั้งอยู่บนที่จอดรถนะคะ Platz เป็นเพศ der เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยกลายเป็น dem จากนั้นเรามาดูนมอยู่ในกล่องค่ะ นมก็คือ die Milch นะคะ อยู่ในกล่อง ในก็คือ ist นะคะ กล่องในภาษาเยอรมันคือ Packung เราจะใช้เป็นนมเนี่ยเราจะเรียกเป็น Packung นะคะ in der นะคะ Packung ทำไมต้องเป็น in der เพราะว่าลงท้ายด้วย ung เป็นเพศ die ตรงนี้มันเลยเป็น der นั่นเอง So ตัวต่อไปค่ะ จดหมายอยู่ในซอง ในซองจดหมายเลย จดหมายในภาษาเยอรมันคือ der Brief นะคะ อยู่ในซอง ในข้างใน ist ซองจดหมายคือ Umschlag นะคะ Umschlag เราจะใช้ in dem ก็ได้ แต่ขี้เกียจเขียนยาวก็คือใช้เปลี่ยนเป็น im เลย มันคือตัวย่อนะคะ แล้วก็ซองก็คือ Umschlag นะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหม จดหมายอยู่ในซอง <laughs> จดหมายอยู่ไหน จดหมายอยู่ในซองนะคะ โอเค ยะ ตัวต่อไปค่ะ ข้าวอยู่ในถุง ข้าวก็คือ der Reis มันอยู่ข้างในก็คือ ist นะคะ อยู่ในถุง ถุงคืออะไรเอ่ย ถุงในภาษาเยอรมันคือ die เนาะ เป็นเพศ die นะคะ die แต่มันอยู่ในนะคะ เราก็ต้องใช้ in ก่อนเนาะ in der Tüte Tüte ตัวนี้สามารถแปลว่าถุงผ้าก็ได้นะคะ โอเค so ตัวต่อไปค่ะ เบียร์อยู่ในกระป๋องนะคะ เบียร์ก็คือ das Bier นะคะ อยู่ในเลย ist กระป๋องในภาษาเยอรมันคือ in der Dose นะคะ กระป๋องในภาษาเยอรมันคือ Dose เป็นเพศ die ใส่ in ข้างหน้าคำกริยา ist ไม่เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนจาก die เป็น der นะคะ Wein ทีเนี้ย Wein อยู่ในขวด Wein มันก็ต้องอยู่ในขวด Wein คือเป็นเพศ der แอลกอฮอล์ส่วนมากแล้วจะเป็นเพศ der ยกเว้นเบียร์นะคะ Der Wein ที่เธอจะดื่มนะคะอยู่ในขวด ist in der นะคะ Flasche ทำไมเป็น in der ก็เพราะว่าตรงนี้มันเป็น die ถ้าเป็น die ต้องเปลี่ยนเป็น der เพศ der เพศ der กับ das เปลี่ยนเป็น dem นะคะ เป็นมอม้าเป็น dem นะคะ ถ้าเพศ die จะต้องเปลี่ยนเป็น der นั่นเอง ตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเงินอยู่ในกระเป๋าไปเอาเลยนะ เงินคือ Geld เงินอะไรฉันเอาหมด เพราะว่าเราไม่ต้องใส่ der die das เราบอกเป็น Geld เลย เราไม่ได้เจาะจงนะคะ is อยู่ในกระเป๋าตังกระเป๋าตังในภาษาเยอรมันคืออะไรคำตอบข้อสุดท้ายคืออะไรเอ่ย เอาให้ถูก 1 2 3อ่ะ อยู่ในก่อน in der นะคะ Brief แปลว่าจดหมาย Tasche แปลว่ากระเป๋า กระเป๋าจดหมาย ความหมายในภาษาเยอรมัน ถ้าแปลตามตัวเป็นภาษาไทยกระเป๋า กระเป๋าจดหมายนะคะ แต่ภาษาเยอรมันคือกระเป๋าตังค์นั่นเองเนาะ โอเค so วันนี้เราก็ได้หลายประโยคเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss กับภาษาเยอรมันกับ Jacky Tschüss.